เนี่ยดูเนี่ยรู้เรื่องไหม ดูแล้วรู้เรื่องไหม
ครับอาจารย์ ฟ้ารุ่งอยู่กับผมนะ วันนี้อาจจะเข้าออฟฟิศช้าหน่อยถ้าอาจารย์มีอะไรด่วนๆอาจารย์โทรมาแล้วกัน
เฮ้ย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  ไปกวนเขาทำไมเนี่ย บุญหลง โอ้ย นี่ไปกวนเขาทำไมเนี่ยเอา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  เอา เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ อ้าวตายซะ ไปกวนเขาทำไมฮะ ทำละตายแล้วตายแล้วมึงตายแล้ว ตายแล้วบุญหลงตายแล้ว อืมอืม มึงกัดกูไม่ได้หรอกเพราะขามึง ใช่ใช่ใช่ ทับมี